โอเค เป็นไงครับสภาพการจราจรวันนี้ มืดเลย
หิมะ
แต่ถุงร้อนช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ มันก็แค่เอาไว้แปะหน้า
เฮ้ยลูกอย่าแปะนะให้พ่อเล่นก่อน
เพราะอะไร
หมายถึงว่าให้พ่อขับรถก่อนเดี๋ยวแปะโดนตาพ่อเดี๋ยวพ่อขับไม่ได้
ศึกษาเหรอ
แล้วก็ดูถนนสิ
ดูดิ
ขาวมากเลย
ตลกนะ
ไหนบอกไม่เจอหิมะใช่ไหม ร้องขอชีวิตเลยตอนนี้โอ้
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ ย จะไปสวนสัตว์ได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้หมีตายหมดแล้วค่ะตัวแข็งฮือแล้วค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
โอ้ยอย่ามาแปะรถเราสิ
สงสัยต้อง ซื้อร่มหรือไม่ค่อยยืมร่มไปแล้วไม่รู้เลยนะรถไม่รู้ยี่ห้อเลยนะว่ายี่ห้ออะไรดูเด็กให้ทายทุกคนให้ทาย ดอมี่เอง
11031โอ้ยมันทำไมมันไอ้นี่เลยอ๋อ51031 เฉลยแล้วค่ะ51031ค่ะ
ต่อแล้ว ได้
โห ถนนเนาะอันนี้คือแบบหิมะเลยอ่ะ
นี่ค่ะดูถุงร้อนนะคะมันช่วยอะไรไม่ได้